ในคลิปนี้นะครับผมเราได้ Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft ในวันนี้นะครับผมมันจะทำการที่เอาพื้นดินสลับกันนะครับหรือว่ามันจะ reverse chunk นะครับผมทำให้ chunk กลับบนลงล่างกับล่างลงบนอย่างนี้เลยนะครับทุกคนครับที่เป็นบ้างในคลิปนี้นะครับผมใน Minecraft กลับ chunk นะทุกคนก็ไปดูได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับพูดลิ้นพันแล้วตอนนี้
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมพี่เฟรมเอ้ยไม่ใช่ดิผมพี่ม่อนแล้วก็พี่ทาวนะครับผม
ครับผมซึ่งในวันนี้นะครับทุก
ครับสวัสดี
หลงหลง
คนครับ
ครับ
หลงหลง
ทุกคน
ครับ
ผมจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผม
ครับ
เรามีสิ่งประหลาดประหลาดอีกแล้วนะฮะประหลาดประหลาด
เออ ประหลาด
ฮะ
อีกแล้ว
อะไรวะ
ตลาดอะไรอะยังไง
เอาล่ะ ก่อนอื่นนะครับผมสิ่งนี้เรียกว่า inverse chunk นะครับ inverse คือการที่แบบว่ากลับหัวกลับหางเหมือน inverse แบบจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง
นานี่
เป็นคนละด้านนะครับผม
ไอ้เหี้ยว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออตอนนี้ Apple
โอ้แล้วเบ
เนี่ยไหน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 
ไปก่อนแล้วกัน
ดล็อกมันจะขึ้นมาไหมอะ
โชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้เด็กมาดูหน่อย
มันจะ inverse ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับผมก็รอดูด้วยกันนะครับ
อ๋อเหรอ เอาแล้วนี่เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
รอ
รอหนึ่งนาทีนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำการโชว์
จริงไหมเนี่ย
รอหนึ่งนาที
ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงน้องๆไป
โอเคโอเคไป
ไหนดูดิดูดิดูดิ
รอไป
แล้ว
อยากจะเห็นมาก
นี่ไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเอาแล้วพี่เฟรมลาก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรมาหาพี่
อะไร
อะไรอะ
อะไร
นี่ไงถามถามข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยนั่นนั่นนั่น
ไหนวะ
ไม่เห็นหรอ
คืออะไรอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย
มอบขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ไหนอะ อ๋อ นั่นน่ะเหรอเอาเจอแล้ว
ใช่มันจะเอาจากข้างใต้มาอยู่ข้างบนแล้วข้างบนมาอยู่ข้างใต้ครับ
โอ้โ
โอ
ผม
หเอาแล้วถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นพอดีอะ
้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะต้องลอง
เราน่าจะลงไปข้างล่างข้างใต้เปล่า
อ้าว
เออว่ะ
เราจะตายไหมอะ
ไม่รู้แต่แรกขึ้นมาหาเราแล้วลุย
ว้าว
เออเป็นไง
โอ
ลุย
โอ้โห
้สุดยอด
หนึ่งสิ่งที่สบายมากขึ้น
ยืมยืมตัวข้าวหน่อย
เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยเอออัน
ไปไป อันนี้ถือว่า
ดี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 
นี้ดีนะ
ถือว่าดีแต่ว่าไม่ดีสำหรับคนสร้างบ้านนะแบบสร้างบ้านอยู่อยู่บ้านกูอยู่
เฮ้ย
เออ
ใต้ดินแล้ว
เฉยๆแล้วก็ไปเออไม่ได้นี่
ใช่
นี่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 ตอนนี้อีกหนึ่งนาทีมันก็จะ
นะ
เอาว่ะ
ทำการ inverse อีกรอบนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องระวังเอาไว้นะ
เอ อ
จ้าจ้าจ้า
ฮะ inverse อันตรายมากมา
เออว่ะเอาว่ะ
กินอาหารก่อนกินอาหารก่อนกินอาหารปั๊บ
อื
เอ
มรวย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 
อ มา
เอ
จุบจุบ้จุบจุบ
ย
ไอ้ทามสร้างสร้างเตาเผาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยพี่เฟรมอีกแล้วเหรอ
หลังหลังพี่หลังหลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ
ไหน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 ้อู้
โอ้ดีดีดี
รวยรวยรวย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อันนี้คือดีอันนี้คือดี
เป็นไงเป็นไง
มันมันจะเจอเพชรบ้างวะเนี่ยเอ้ย
มีเพชรป้ามีเพชรป้า
มีโอกาสเจอเฉยๆนะครับแต่
รวยรวยไม่เจอเลย
โอ
ผมไม่มั่นใจว่าจะเจอ้หรือเปล่านะครับแค่มีโอกาส
แล้วมันไปถึงวายอะไรอ่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าวายอะไรแต่ว่าน่าจะลึกอยู่นะ
อ้าว
รวยเลยอู้เหล็กเหล็กเอ้ยไม่ใช่ทองทอง
นี่ไง
เอ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะพี่หันหลังอ่ะพี่หันหลังอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาไอมอนไอมอนโดนเอง
ไม่ผมโดน
โยนอ่ะ
อะไรครับอะไรคุณเฟรม
เป็นไงวะไงวะเป็นไงวะ
เฮ้ย
มีมี spawner ด้วย
spawner ดูดิ
เฮ้ยสุดยอดระวังเจอ Herobrine นะพี่
ตอนจริงๆมันจริงๆมันเป็น spawner แมงมุมเว้ยแต่ว่ารู้สึกว่าแมงมุมน่าจะ bug เวลาเอาขึ้นมาก็เลยกลายเป็นหมูแทน
อ๋อเหรอ โอ
เย้ยขอ้งดีของดี
น่าเสียดายจริงๆเลยแต่มี
แปลว่ามันไม่
ของดีของดี
เนื้อหมูกินตลอดชาติเลยนะ
แปลว่ามันไม่ได้ลงไปลึกมากนะครับเพราะว่า spawner อ่ะพวกนี้มันไม่ควรที่มันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอยู่ Y สิบเอ็ดกันอ่ะ
เออใช่ใช่
โอ
แปลว่ามันน่าจะ
้
ใช่
ลงไปสักถึง Y สามสิบจากที่ผมคิดนะ
ประมาณนั้น
เออ
เออ
แต่ใจว่ะใจว่ะโอ้หมู
พี่ภารกิจวันนี้นะเอาไงดีพี่พี่เลือกภารกิจมันดิ
เอ่อภารกิจ
อุ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้
หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วครับหาอะไรนะ
หาเพชรก่อน อู้หาเพชร
หาเพชรเหรอ
หาเพชรอีกแล้วเหรอโอ้หาเพชรใครๆเขาก็ทำใครๆเขาก็ทำกันพี่หาทองโอ้
งั้นก็หาทอง หาทอง หาทองหาทองเออ
เออ
พี่ไม่เห็นเหรอใครๆทั้งทั้ง YouTube ก็ทำกันหมดอ่ะเอ้ยวันนี้นะครับเราทำการรีวิวเพื่อหาเพชรกันนะ
อะไร มึง มึงจะให้กูหาอะไรล่ะ หาหา
หาอะไรดี
ครับ
อาร์เซียนเดี๋ยว
หาหามังกรไหมหามังกร
หามังกรนะ
เจอมังกรปุ๊บจบคลิปเลยอะไรเงี้ยเออเออ
มังกรอีกแล้วเหรอ โอ้กูเริ่มกูเริ่ม
เจ้า
อ่ะหาอีเลท่าก็ได้หาอีเลท่าเรายังไม่เคยหาเลยไอ้ตัวเนี้ย
เบื่อมังกรแล้ว โอ้พ่อมึงตาย เฮ้ยเลยจ้ากูกูว่าสามชั่วโมงก็ไม่เสร็จอะ
อ้าวเหรอ
อะไรที่มันเกี่ยวกันเนี้ย
นี่ไงทองผมเจอแล้ว
หาเพชรไปจบ
อ่าหาเพชรหาเพชร
ไม่เด้อโอเค นี่ก่อนมันจะพลิกมานะ
นี่โอ้โห
ไอ้ทอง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 
อุปกรณ์มาอุปกรณ์มาเยี่ยม
ทองมาทำอะไรได้วะ
ทองเหรอทองก็
เออแอปเปิลทองไงแอปเปิลทองไง
เฮ้ยเรามีแอปเปิลนี่หว่าทำไมแอปเปิลทอง
เอ
เออ
นี่เออ
อ
เออนี่ไง
มันคิด
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยมอนอีกแล้วไอ้มอนอีกแล้ว
ดี
ช้างช้างช้าง
โอ้นั่นไงนั่นไงโอ้เบลเลอร์เลย
เกือบเบลเลอร์เลยว่ะ
ไหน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 
โอ้ เอาว่าว่า
ฝั่งไหนวะ
ไหนไหนขอไปดูหน่อยดิมีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยคราวนี้คราวนี้กูสำรวจเองทางอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งถิ่นผมถิ่นผม
เลยครับเลยครับ
รอ
ถิ่นผมกูทำ
เฮ้ย
เลยครับเลยครับ
ถิ่นผม
ใครใครก็ขุดได้ไม่เป็นไร
เออเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
ผมหวงหวง
ลาดลาด
ไหนดูซิ
ลาด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หวงหวงจากที่ผม
แสดงว่ามันไม่ไปถึงวายที่สิบสองแน่เลย
น่าจะถึงกูว่าน่าจะถึงมี redstone โผล่นะ
หรอ
นี่ไง bedrock
เอาเหรอโอ้อ้าวแสดงว่าไปยันหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
ถึงเป็นล็อกไอ้เลย
นี่ทำ bedrock
โอ้ โอ้ my god
เฮ้ยว่ะมี bedrock ด้วยทุกคน
ไปยันนู่นเลยเหรอ
เออว่ะดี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 
เอ้ย
ลองขุด
โอ้
หาเพชร
ลงไปดู
โห
หาเพชรน่าจะเริ่มง่ายแล้วจริงๆ
เออใช่ใช่ใช่
ตัวไม่ได้อยู่ใต้ล่างเลยนะครับมันไม่ได้อยู่แบบบนๆนะมันอยู่ล่างๆหน่อยดูดิ
เออ
โอ้ล่างล่าง
มันจะอยู่
โอ้ล่างล่าง
เออ
ล่างๆเลยอ่ะ
เจอเหล็กว่ะ
มาดูดิมันจะ invert ตรงไหนต่อ
ของตัวหนึ่งนาที
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
เอ้ยผมผมผมอ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ย
อ้าวไปไหนอะมอนอ่ะ
ม่อนมึงอยู่ไหนม่อนมึงลงไปล่างเหรอ
ใช่ผมลงไปข้างล่าง
อ้าว
เค
เอ้ยผมผม spawn พอดีเลย
เหี้ย
เลยมอนเห็นว่าอยู่ข้างล่างเลย
เฮ้ยทำมึงอยู่ไหนทำอู้ฝั่งนู้น
นี่ไงมาขุดเร็วมาขุดเร็ว
อยู่ไหนวะตอนเนี้ย
รวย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 
อ๋อพี่เฟรมผมรู้แล้วมันทำอะไร
เออ
มันทำอะไร
ทำไมวะ
มันจะทำการดึงไอ้ตรงพื้นที่ข้างล่างออกมาแทนที่พื้นที่ข้างบน
ก็ใช่ไงก็แบบถ้าบอนไปยืนอยู่ตรงนั้นมันก็จะม่อนก็จะไปอยู่ใต้ดิน
โอ้ เออ
ใช่ตอนนี้
ดีปะ
ใช่
ตอนนี้ผมมาอยู่ใต้ดินเป็นห้องสี่เหลี่ยมว่างๆเลยอยู่ใต้ดินเลย
เจ๊เค
โอ้โห
เอามันไม่ดึงดินขึ้นลงไปเหรอ
ไม่เนี่ยไม่มัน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 ดึงดึงลงไปด้วยไงคือมันจะดึงดึงข้างบนอะไปอยู่ข้างล่างแทนแล้วตอนนี้แม่งมี
โอ้ ไม่ของจริงว่ะ
อ๋อ
แม่งมีเต่าว่ายอยู่ <laughs> เต่าว่ายอยู่ไว้สิบเอ็ดอะ
ฮะ <laughs>
เต่าว่ายว่ะเย่เอาจริงว่ะ
มีเต่าด้วยเหรอ
เออแค่ทีวีหา
ไหนวะ
เยี่ยมีเต่า
ทำดิ
ไหนไหนมันจะไปตรงไหนอีกไหมตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลย
โดนดึงว่ะโดนดึงว่ะ
เออมีเพชรด้วย
โอ้
เพชรหายากจังวะ
เออ
มันไม่น่าจะหายากขนาดนี้นะ
ไหนไหนไหนโผล่ยังโผล่ยังจะโผล่ยัง
มีนี่ด้วย
เฮ้ยแต่ผมว่าใต้หนักเอ้ยนี่นี่นี่
redstone
เอ้ยโผล่แล้วโผล่
นี่นี่
เออ
แล้ว
ไหนม่อนไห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 น
เอออะไรครับอะไรครับ
นี่ไงนี่ไง
ตามหาเพชรตามหาเพชรตามหาเพชร
อะไรครับอะไรครับ
อยู่ไหน
หาอยู่ผมหาอยู่
เอ๊ะถามลุยแล้วลุยพวกเราตามหาเพชร
เออไปเลย
ไม่มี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 อีกแล้ว
เออไม่ขาดแคลนเพชร ไม่มีเหรอ
เออ
มี
อะไรวะน่า
มันมันน้อยจังวะ
หาโคตรยากเลยเพชรเฮ้ย
เสียดาย จ้อยจัง
เออ
แหม
หายากไปครั้งนี้หายากไป
โอ้สาแบบว่าเอ้ยจะเจอเพชรแบบง่าย
ภารกิจของเราฮะตามหาเพชรครับ
ๆเออ
หาเพชรได้
ไม่ขอเลยมากเพ่กูไปกันละกูไม่อยู่แล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ทำไมวะ
ไปไกลๆพวกมึงนะพวกมึงมันตัวอันตราย
ไม่อันตร
ไอ้พวกตัว
ไม่หรอก
าย
อันตรายไม่ไว้ใจพวกมึงหรอก
เราแค่รอรัด เราแค่รอเก็บเพชร
เออนอกจากเพชรเราร้านอะไรนะตัวอันตราย
แฮ มาแล
ยังตามกูมาอีก้ตามกูมา
เย่เย่
ว
ทำไมอย่ามายุ่งกูไม่ต้องมารักกู
มานี่เร็วขอทัช
เออมันมานี่
โอ้
หน่อย
เร็วคิดถึง
ไม่ต้องมารักกู
ขอทัชหน่อย
ไม่ต้องมารักก
เออู เขาจับตูดนะ
ขอทัชหน่อย
เอออันตรายเอ้ย
เอ้านี่ไงโอ้ เบลเลอร์เลย
วู้
ไหนอ่ะ
ในเพชรวะ ในเพชรวะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
มีแต่เหล็กอ่ะ
ในเพชรวะ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
มีแตะเหล็กอะ มีเพชรอีกแล้ว
เพชรมันหลุดเปล่าวะเพชรมันหลุดบล็อกเปล่าวะ
เพชรเพชรเพชรมีจริงมั้ยน่ะ
เพชรมันน่าจะยากมากอะฮะ
เออ เพชรมันหลุดแน่ๆเลยอ่ะหลุดออกจากบล็อกแน่ๆเลย
ไม่น่านะ
เพชรตกโลกไปแล้ว
มันไม่ควรจะหลุดขนาดนี้นะอะไรวะทำไมเพชรมันไม่มีเลยเหรอ
เออ
บั๊กเปล่าบั๊กเปล่า
อืม นี่แหละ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 
ไม่รู้เว้ยทุกคน
Two hours later.
อันนี้นี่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 
ผมว่านะมันไม่น่าจะ
อันนี้นี่นี่
reverse เพชรมาว่ะดูดิเอ้ยมีมีมันมันมี
เออ
reverse เพชรมาด้วยมี reverse เพชรมาด้วย
เฮ้ยมีเหรอโอ้สุด
บอกแล้วบอกแล้วเป็นไงเป็นไง
มีมีมีแต่หายากมากเว้ย
ยอด แสดงว่า chunk หนึ่ง chunk หนึ่งจะไม่มีเพชรหนึ่งเม็ดแล้ว
ไม่คือทั้งหมดที่เราทั้งหมดที่เราเราหากันมาแม่งโผล่มาอันเดียว
เออ
โอ้โหอันเดียวเหรอ
โผล่มาแค่กลุ่มเดียวอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ มันคือการแข่งขันไง
พี่
โอ้โห
นะ
ให้พูดแบบเจ็บใจหรือพูดแบบ ไม่เจ็บ
ทำไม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 
ขุดทำเหี้ยอะไร
เอาขุดเอาหินไม่ใช่หินต่อขึ้นข้างบน
โอ้ โอ้แล้วไปแล้วไป
ทำไมทำไมวะทำไมก็รู้ในนี้มี
ลงจ้องเลยสัตว์
<laughs>
ไอ้กูโคตรเจ็บใจ
ลงจ้องเลยสัตว์ ว่ากูไม่แข่งแล้วยังกูเป็นกรรมการแล้วมึงหากันเลยที่กูดวดให้
โอ้
เออเอาแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหใครจะเจอใครจะ
สายเถอะ โอ้ยเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag
โอ้อยู่ใกล้ผมใกล้ผม
เอาเอาเอา
ไอ้สิบสองไทม์อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ทำ
เอาเอาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเชี่ย
ไม่มี
มีด้วย
มีเหรอ
ไหนไหนอยู่ไหน
มีด้วย
ไหนอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ม่อนมึงอยู่ไหน
อยู่ใกล้ไทม์อ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เอ
เค
อ
ไหนวะ
ไอ้ไทม์อยู่ไหนอะ
เอางี้เอางี้ ผมผมจะ ที พี ทุกคนมาตรงหินผมแล้วกันให้ทุกคนหาเองอ่ะนี่หินผม
เค
อ๋อนี่เหรอ
มี
ไปลุย
เอา
บอกเลยว่า
อยู่
ละม
มี
ข้างล่างมันต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆพี่ว่า
า
มีแต่ต้องขุดครับอยู่ข้างในครับผม
เออ
ข้างในเหรอโอเค
เออ
ใครใกล้สุดวะใครใกล้สุด
คิดเอง
แต่ต้องขุดครับอยู่ข้างในครับผมตอนนี้คนใกล้สุด
โอ้ตายตาย
ใครใกล้สุดวะ
คือไม่บอกดีกว่าให้หากันเอง
เอาเหรอ
เออ
เออ
ตายแล้วไหนวะไหนวะ
แต่ตรงนี้มีนะครับผมมีนะครับผม
เฮ้ยทานทำอะไรอยู่
ไม่ได้อยู่ตรงไอ้ไทม์นะอยู่ข้างล่างนะ
ข้างล่างมีอีกเออ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างหน่อยนึงอะนิดนึง
bedrock เลยนะเว้ยข้างล่างเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยตรงพี่เฟรมเกิดปะ
เออช่างมันช่างมันแต่อันนี้มีไว้อันนี้มีผมบอกเลยอันนี้มีครับ
ก็ไม่เบ็ด
เอาเหรอ
เจอเจอผมเจอแหละผมเจอแหละมึงเจอแล้ว
น้องๆ โอเค โอ้ยเหี้ยหายากอะไรขนาดนั้นแค่เพชรเอง ฮะ
นั่นดิ
มึงมึงมึงเอานี่ให้หน่อยดิเอาเอาท็อตให้หน่อย
อ้าว อ้าวสวัสดี
มืดจะจัดเลย
อ่าได้ได้
ครับ
effect give at all night vision
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ไหนยังไม่เห็นได้เลย
อ่ะ
ไหนวะไหนวะ
เออ
มีจริงๆไว้ทุกคนมันมีเนี่ยคุณคุณไม่เห็นกันเอง
กูจะไปเห็นได้ไงล่ะมึงกูไม่ได้เอ็กเรย์เหมือนมึง
เออ
<laughs> เฮีย มันมีไหมพี่มันอยู่ใกล้มากเลยเว้ย
โอ้โหแค่เอื้อมแค่เอื้อมมือ
ใกล้เหรอ
เฮ้ยถ้าพี่ไม่หยุดความพยายามพี่จะเจอเว้ย
เอื้อมมือเอื้อมมือ
โอ้ย
เบ็ดล็อก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโว้ยเอ้ย
โอ้
เฮ้ยใช่
เป็นไงเป็นไง
ผมบอกแล้วทุกคน
เหรอ
เอื้อมมือเอื้อมมือ
มันมีครับผมแต่ว่าปัญหาโคตรยากเลยเว้ยเนี่ย
โอ้
เออ
ไอ้ช้างที่พี่เฟรมผุดมาใหม่ใช่ป่ะแม่งมีแม่งมีอยู่เม็ดเดียว
ฮะ
นะ มันน่าจะดึงมาแค่เม็ดเดียว
เม็ดเดียว เออดึงมาแค่เม็ดเดียวไม่มันมันคือช้างมันมีแค่เม็ดเดียวเลยแล้วช้างไอ้ไทม์ช้างไอ้ไทม์เกิดใหม่เนี่ยมีแค่สี่เม็ดเว้ยเอ้ยไม่ได้สี่เว้ยมีแปดเม็ดช้างไอ้ไทม์เยอะสุดตอนเนี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้แปดเลยเหรอโอ้สุดยอด
เออ รู้สึกกันบ้างครับถ้าเกิดสมมติว่า มายคราฟ เป็นอย่างนี้มันจะเล่นง่ายขึ้นหรือเล่นยากขึ้นนะ
มันก็ง่ายไปนิดนึงเพราะว่า เออมันมีเหล็กมีอะไรให้เราไง
เอ้ย
เออ
มันน่าจะหาเพชรยาก
เราลองไป The End ไหมเราไป The End ไหม
เดี๋ยวมันจะเป็นปะ
อา
ไม่รู้อ่ะต้องลองดิโอเค
ไม่ได้
อ้าว ไม่ได้
เขาบอกว่าจะไม่นั่นนะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดเพียงแค่โลกปกติเท่านั้นนะครับ
โอ
อ๋อ แส้ดงว่า Nether ก็ไม่
มันมันขึ้นมัน
Nether กับ The End ไม่เป็นครับผม
ได้เหรอ? โอ้ น่าเสียดายจริง
โดเสียใจ
ๆเลย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมน้องๆรู้สึกไงบ้างครับกับถ้าเกิดสมมติว่า Minecraft เป็นอย่างนี้นะครับแบบว่าเราสามารถที่จะหมุนโลกได้เว้ยเป็นไงพี่เฟรมรู้สึกไง
ง่ายขึ้น
โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการสอนเรื่อง
เออ
command block สักนิดหน่อยนะครับผม
Oh my
command block อันนี้เป็น
เอไม่
มันจะใช้ command block นะครับผมในการ copy มานะครับแล้วก็ใช้คำสั่งครับ copy จากข้างล่างแล้วก็ copy มาสู่ข้างบนนะครับผมแล้วก็จะเอาข้างบนไป paste ข้างล่างแทนซึ่งมันจะเป็นไม่ได้เหมือนการสลับใช่ป่ะความจริงแค่เอาแค่มันแค่ใช้คำสั่งคือการ copy จากตัวข้างบนเนี่ยกับ copy ตัวข้างล่างแล้วก็เอามา paste แปะสลับกันโอเค
โอ้ย
ก็สำหรับในคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
เย้ ผมได้เพชรแล้ว
ลาก่อนทุกคน
เย่
ไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
ไปครับสำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ ไอ จี สิบสอง ทีม สิบเก้า นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage สิบสอง ชาม วี ซี ซี จี นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตามสองอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ